สวัสดีครับ ผม The Warden นะครับ วันนี้จะมาเล่าหนังที่มีชื่อว่า Cabin in the Woods นะครับ ที่แปลว่ากระท่อมในป่าให้ผู้ชมฟังกันนะครับ มันมีชื่อไทยว่าย่างตายทะลุตาย เข้าฉายในปี 2012 กำกับโดย Drew Goddard และอำนวยการสร้างโดย Joss Whedon นะครับ ทั้งคู่เนี่ยช่วยเขียนบทหนังเรื่องนี้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ซึ่งพวกเขาเคยร่วมงานกันในซีรีส์เรื่อง Buffy the Vampire Slayer กับเรื่อง Angel มาก่อน หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังแนว Cosmic Horror ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนเริ่มเรื่องจาก Evil Dead นะครับ ของแซมเรมี่มันมีสัตว์ประหลาดเนี่ยเกือบ 1,000 ตัวอยู่ในเรื่องนะครับ แบ่งเป็น 60 ชนิด ซึ่งมีสัตว์ประหลาดจากเกม Left 4 Dead 2 ด้วยโดยทีมงานเนี่ยเกือบ 70 คนในการแสดงคนละ 2 บทบาทนะครับ ตอนแรกหนังมีกำหนดฉายในปี 2010 โดย MGM แต่ถูกระงับไปอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากปัญหาทางด้านการเงิน ส่วนทาง Lionsgate เนี่ยได้รับสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายแทนนะครับ มันได้รับการวิจารณ์ในเชิงบวกมากในเว็บ Rotten Tomato เนี่ยทำคะแนนไปได้กว่า 92%นะครับ และทำรายได้ไปกว่า 66.5 ล้านดอลลาร์นะครับ จากต้นทุนเพียงแค่ 30 ล้านเท่านั้น ในสำนักงานแห่งหนึ่ง ช่างเทคนิคที่ชื่อว่าแกรี่ซิติสันและสตีฟแฮร์รี่กำลังหารือเรื่องการทำงานในห้องควบคุมของพวกเขา ระหว่างนั้นเวนดี้ลินจากแผนกเคมี เข้ามารายงานว่าสาขาในสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนเนี่ยล้มเหลว และแค่สาขาญี่ปุ่นกับสหรัฐ ซึ่งสหรัฐมีผลงานเป็นรองญี่ปุ่น แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่กังวลเท่าไหร่ ขณะเดียวกันนักเรียนหญิงจากวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ชื่อดาน่ากำลังดูภาพวาดของครูที่ห่างอกเธอ พอจูลส์เห็น เธอก็ฉีกมันทิ้งและชี้ให้เพื่อนคบกับฮอลเดนที่เพิ่งย้ายเข้ามา สักพักเคิร์ตเข้ามาปาลูกรักบี้ให้โฮลเดนรับอย่างไม่ตั้งใจ และหันมาทักผมของแฟนเธอที่เพิ่งย้อมสีทองมา ระหว่างที่พวกเขากำลังเตรียมตัวไปเที่ยว มาร์ตี้ก็ดูดบ้องกัญชาขับรถมา พอเคิร์ตบอกว่าไม่อยากติดคุก มาร์ตี้ก็เลยเปลี่ยนบ้องเป็นกระติกน้ำแทน เมื่อทุกอย่างพร้อมพวกเขาก็ออกเดินทางโดยไม่รู้ว่ามีชายคนหนึ่งเฝ้ามองอยู่บนดาดฟ้า พลางรายงานว่าเป็นไปตามแผน สตีฟกับแกรี่จึงเข้ามาในห้องควบคุมที่มีแดเนียลเป็นยามรักษาการ และใช้ดาวเทียมส่องหาตำแหน่งของกลุ่มนักเรียน ซึ่งตอนนี้พวกเขาแวะปั๊มข้างถนน และถามทางไปกระท่อมของลูกพี่ลูกน้องของเคิร์ตจากเจ้าของที่ชื่อว่าโมดิคาย จนได้รู้ว่ามันเคยเป็นของครอบครัวบัคเนอร์ ซึ่งตอนนี้มีการเปลี่ยนเจ้าของมาแล้วหลายครั้ง พอลุงยังทำตัวหยาบคายพวกเขา เคิร์ตก็โยนเงินลงทิ้งลงพื้น ส่วนมาร์ตี้ทิ้งท้ายว่าร้านของลุงไม่มีวันเจริญหรอก และเดินทางกันต่อ ระหว่างที่รถวิ่งเข้าอุโมงค์นกอินทรีตัวหนึ่งก็บินชนกำแพงที่มองไม่เห็นจนร่วงลงไป เมื่อมาถึงกระท่อม พวกเขาก็ตื่นเต้นยกเว้นมาร์ตี้ที่รู้สึกไม่ไว้ใจ หลังจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันหาห้องของตัวเองเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไปเล่นน้ำ พอโฮเดนเข้ามาในห้องหนึ่ง เขาก็เห็นรูปภาพบนผนังที่ไม่จรรโลงใจ เขาเลยเอามันออก นั่นทำให้เขารู้ว่ามันซ่อนกระจกแอบมองอีกห้องไว้ และเห็นเฉพาะฝั่งเขาเท่านั้น ด้วยความที่เป็นคนดี เขาจึงเตือนดาน่าให้รู้ตัว ตามด้วยการเรียกคนอื่นมาดู และขอแลกห้องกับดาน่าเพื่อให้เธอสบายใจ พอเธอเห็นภาพนั้น เธอก็เอาผ้ามาคลุมไว้ โดยไม่รู้ว่าแกรี่เฝ้าดูพวกเขาผ่านกล้องวงจรปิด และเวนดี้เข้ามาบอกว่าจะพ่นสารเคมีที่เพิ่มความใคร่ให้ซึมผ่านทางหัวศีรษะของจูลส์ สักพักโมดิคายก็ติดต่อมารายงานว่าพวกเขาส่งคนบาปหนาไปให้แล้ว และเตือนให้ระวังมาร์ตี้ที่อาจทำให้แผนเสียจนเหล่า The Ancient Ones หรือสิ่งบรรพกาลพิโรธ แต่คนอื่นกลับมองว่าเป็นเรื่องน่าขำ ในขณะที่พวกนักเรียนกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ในองค์กรของแกรี่ก็แทงพนันกันอย่างเมามันว่าเหยื่อของพวกเขาจะเลือกอะไรในห้องใต้ดิน ตกดึกระหว่างที่พวกวัยรุ่นกำลังจัดงานเลี้ยง มาร์ตี้ก็ชวนเล่นเกม Truth or Dare และท้าให้จูลส์ไปจูบหัวหมาป่าบนผนัง ซึ่งเธอก็ไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง จนทุกคนปรบมือให้จูลส์และคิดจะท้าดาน่าต่อ ทันใดนั้น มันเป็นประตูห้องใต้ดินที่เปิดขึ้นมาเอง เมื่อเห็นดังนั้นจูลส์จึงท้าให้ดาน่าลงไป พอเธอลงมาสำรวจได้สักพัก ก็ส่องเห็นภาพของเด็กสาวคนหนึ่งจนกรีดร้อง ทำให้ทุกคนตามลงมาดูด้วยความเป็นห่วง หลังจากนั้นมาร์ตี้ก็จุดตะเกียงก็เห็นข้าวของมากมายภายในนั้น มาร์ตี้รู้สึกไม่ดีเลยเดินให้เพื่อนกลับขึ้นไปข้างบน แต่ก็ไม่มีใครฟัง ต่างคนต่างหยิบของใกล้ตัวมาดูด้วยความสนใจ จนมาร์ตี้ทำด้วย โดยโฮเดนมองตุ๊กตาเต้นรำ เคิร์ตและลูกบิดทรงกลม ดาน่าเปิดสมุดเล่มหนึ่ง มาร์ตี้ยุ่งกับฟิล์มหนัง และจูลส์คิดจะสวมสร้อยคอ แต่เป็นดาน่าที่ทำให้ทุกคนหันมาสนใจ ด้วยการอ่านบันทึกให้ฟังว่า วันที่ 4 เมษายน ปี 1903 พ่อของแอนนา เพนเชียนส์ บัคเนอร์ ผ่าท้องแม่ของเธอเพื่อยัดถ่านหินเข้าไป แม้มาร์ตี้จะบอกให้หยุดอ่าน แต่ทุกคนก็อยากฟังต่อ จนได้รู้ว่าแอนนาถูกฟันแขนขาดไปข้างหนึ่ง และเธอหวังว่าจะมีคนมาอ่านคาถาปลุกชีพให้ครอบครัวของเธอ ซึ่งเป็นภาษาลาติน มาร์ตี้จึงรีบห้ามเธอ แต่เธอกลับอ่านมัน ซึ่งมีความหมายว่าความเจ็บปวดยั่งยืนกว่ามาหล่อเลี้ยงเนื้อหนัง แล้วจุดไฟดวงวิญญาณได้ นั่นทำให้ซอมบี้ตระกูลบัคเนอร์ขึ้นมาจากหลุมศพและเดินมาฆ่าพวกเขา ฝ่ายซ่อมบำรุงที่แทงครอบครัวนี้ซ้ำทุกปีเลยชนะไป ในขณะที่เวนดี้เล่าให้แดเนียลฟังว่าพวกมันเป็นสิ่งหลงเหลือจากโลกโบราณที่สร้างโดยเหล่า The Ancient One ส่วนสตีฟผิดหวังที่พวกนักเรียนไม่เลือกเปลือกหอยเพราะเขาอยากให้ The Merman หรือมนุษย์เงือกมากกว่า แกรี่จึงบอกว่าดีแล้วที่เป็นครอบครัวบัคเนอร์เพราะพวกมันทำงานไม่เคยพลาด และไปดูผลงานของประเทศอื่น ซึ่งเห็นสาขาเยอรมันกับเมียนมาล้มเหลวเหลือแค่ญี่ปุ่นเท่านั้น ระหว่างงานเลี้ยงจูลส์เล่าว่าเธอกับมาร์ตี้เคยคบกันอยู่ช่วงหนึ่งและยุยงเขา ตามด้วยเคิร์ตที่แซวว่ามาร์ตี้เป็นคนเพี้ยนและชวนจูลส์ออกไปข้างนอก ทำให้มาร์ตี้บอกดาน่าว่าต้องมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้จูลส์กับเคิร์ตคึกผิดปกติ เลยสรุปว่าทุกคนกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างบงการ แต่ดาน่ากลับคิดว่าเขาเมา ส่วนเคิร์ตกับจูลส์จูจีกันต่อหน้าคนในองค์กรมากมาย และผิดหวังที่จูลส์ไม่ยอมถอดเสื้อ แกรี่กับสตีฟจึงช่วยสร้างบรรยากาศด้วยการปล่อยหมอกเพิ่มความใคร่ให้ออกมาตามพื้นหญ้า จนที่สุดทั้งคู่ก็ทนต่อไม่ไหว พอจูลส์บอกว่ามันมืด พวกเขาก็จัดแสงให้ทันที เคิร์ตกับจูลส์เลยลงมานอนจูบกันบนพื้นหญ้าทันใดนั้น ทำให้เคิร์ตพุ่งชนมันตนหนึ่ง แต่เขาก็ถูกมันแทงจากข้างหลัง ตอนเข้าไปช่วยจูลส์ตามด้วยตัวพ่อที่ใช้โซ่ติดกับดักโจมตีเคิร์ตจนล้มหัวคะมำและหันมาเล่นงานจูลส์ส่วนอีกตนจับเคิร์ตไว้เพื่อให้พวกเขาเห็นมันเชือดจูลส์ต่อหน้า แกรี่กับสตีฟจึงกล่าวคำถวายเครื่องสังเวยแก่ The Ancient Ones ตามด้วยการสับคันโยกเดินเครื่องจักรให้เทเลื่อนลงมาตามรอยสลักของรูปสัญลักษณ์บนผนัง อีกด้านมาร์ตี้ได้ยินเสียงคนพูดชักจูงเขาให้เดินออกไปเดินเล่นข้างนอก ผ่านโฮเดนกับดาน่าที่กำลังจูบกันบนโซฟาพอเขาออกมาก็มองดูดวงดาวบนท้องฟ้าโดยไม่รู้ว่าแอนนาอยู่ข้างหลังเขาทันใดนั้น เคิร์ตชนแอนนาจนล้มและรีบหนีเข้ากระท่อมโดยมีมาร์ตี้เป็นคนปิดประตู เมื่อคนที่เหลือเห็นสภาพของเคิร์ตก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เคิร์ตจึงพูดว่าจูลส์ตายแล้ว แต่ดาน่าไม่เชื่อเลยคิดจะออกไปตามหาเพื่อนแม้มาร์ตี้จะห้ามไว้ทันใดนั้น มันโยนหัวของจูลส์ให้เธอทำให้เธอกรีดร้องเสียงหลง ส่วนเคิร์ตพุ่งเข้าไปปิดประตู ตามด้วยคนอื่นที่ช่วยกันดันมันจนสำเร็จ พอมาร์ตี้บอกว่าอีกตัวเป็นเด็กผู้หญิงแขนขาด ดาน่าก็ตกใจที่เรื่องในบันทึกเป็นความจริง สักพักเคิร์ตก็สั่งให้ปิดประตูกับหน้าต่างทุกบาน แล้วเกาะกลุ่มกันไว้ จนทุกคนหันมาสามัคคีกัน แต่แกรี่แก้เกมด้วยการปล่อยสารเคมีบงการให้เคิร์ตชี้นำเพื่อน แยกกันเข้าไปในห้องของตัวเอง มันทะลวงกำแพงได้ พวกเขาทำตามที่เคิร์ตบอก แกรี่จึงกดปุ่มขังพวกเขาไว้ในห้อง เมื่อมาร์ตี้ได้ยินเสียงดังก็รีบปิดหน้าต่าง จนทำให้โคมไฟหล่นพื้น นั่นทำให้เจอหัวกล้องแอบถ่าย ยิ่งดึงสายของมันออกมาดู เขาก็ยิ่งแน่ใจว่ามีคนกำลังเฝ้ามองของพวกเขาอยู่ เหมือนรายการสด ทันใดนั้น มาร์ตี้เลยรีบคว้าของบนโต๊ะก่อนถูกลากตัวออกไป พอมันยังไล่ฆ่าเขาต่อ มาร์ตี้ก็เปลี่ยนกระติกเป็นบ้องกัญชาและฟาดมันทันที แต่มันไม่ได้ผล มันจึงปามีดไปที่หลังของเขา ตามด้วยการลากเขาเข้าไปในป่าเพื่อเชือดเขาที่นั่น สตีฟเลยสับคันโยกอีกครั้ง ทำให้เลือดไหลลงมาบนรูปภาพรูปที่ 2 หลังจากนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา ทำให้สตีฟกับแกรี่พูดว่า The Ancient One คงพอใจมาก ด้านดาน่ากำลังถูกแมทธิวตัวที่ถือเลื่อยบุกเข้าห้อง แต่โฮเดนก็ทำลายกระจกเข้ามาพาเธอหนีไปอีกห้อง หลังจากนั้นก็ช่วยกันเอาของมาบังประตู และดาน่าก็เจอทางลับของใต้ดิน ทั้งคู่จึงลงมา และพบว่ามันคือห้องเชือดของครอบครัวบัคเนอร์ พวกเขาเลยช่วยกันหาทางออก ทันใดนั้น เมื่อเห็นตัวพ่อลากโฮเดนขึ้นไป ดาน่าก็กระโดดดึงมาดึงตัวเขาลง และใช้ตะขอแทงเข้าที่หน้าของมัน แต่มันก็ยังไม่ตาย เธอจึงหยิบมีดไปแทงมันซ้ำมาหลายครั้ง จนมันแน่นิ่งไป ทันใดนั้น พวกเขาเลยช่วยกันหนีออกมาอีกทาง แล้วพากันขึ้นรถ โดยไม่ทันสังเกตว่ามีรอยฝ่ามือบนประตู อีกด้านในประเทศญี่ปุ่น ผีคิโกะพาดท่าให้กลุ่มเด็กประถมที่ช่วยกันร้องเพลงปัดเป่าจนวิญญาณของมันถูกขังอยู่ในร่างของกบ และพากันโห่ร้องดีใจ สร้างความโมโหให้แกรี่เป็นอย่างมาก ทำให้ตอนนี้สาขาสหรัฐกลายเป็นความหวังเดียวขององค์กร เมื่อเห็นคนที่เหลือกำลังหนีออกจากอุโมงค์บนจอภาพ แกรี่ก็รีบวิ่งไปที่แผงไฟเพื่อลัดวงจรมันระเบิดปิดปากทางออกตรงหน้าของพวกเขา จนต้องถอยรถหนีออกมาตั้งหลัก ยิ่งกว่านั้นถนนอีกเส้นก็หายไปแบบหน้าตาเฉย เคิร์ตจึงอาสาขับรถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปอีกฟาก โดยสัญญาว่าจะพาคนกลับมาช่วย และแก้แค้นให้จูลส์ทำให้ดาน่าจูบอวยพรเขา เขาเลยบังคับรถเหินฟ้าไปทันใดนั้น ดาน่าเลยกรีดร้องเสียงหลง ซึ่งพวกเขาได้แต่ยืนมองร่างของเคิร์ตค่อยๆตกลงเหวไป ด้วยความไม่เข้าใจ ไม่นานนัก เธอก็เริ่มเชื่อในสิ่งที่มาร์ตี้พูดว่ามีคนคอยจัดฉากอยู่เบื้องหลัง ส่วนโฮเดนชวนเธอขึ้นรถในขณะที่เลือดไหลลงมาบนรูปภาพรูปที่ 3 ระหว่างนั่งรถไปด้วยกัน โฮเดนบอกดาน่าว่าเขาจะขับหาทางออกไปเรื่อยๆ และปลอบใจเธอ จนเธอเริ่มมีความหวัง ทันใดนั้น ทำให้รถพุ่งลงไปในทะเลสาบ พอเธอตั้งสติได้ เธอก็หาทางหนี แม้จะโดนมันจับขาไว้ แต่เธอก็สลัดมันจนว่ายน้ำขึ้นมาได้ ท่ามกลางการดื่มฉลองของทีมงาน เพราะหญิงพรหมจรรย์อย่างดาน่าจะตายหรือไม่ก็ได้ ขอแค่เธอรู้สึกทรมานก็พอ หลังจากดาน่าขึ้นมาบนฝั่งได้สักพัก ขณะที่ตัวพ่อกำลังเล่นงานเธอ พวกเขาก็จัดงานเลี้ยงกันอย่างเอิกเกริก ระหว่างนั้นแกรี่ถามพวกช่างไฟว่าทำไมระเบิดอุโมงค์ไม่ได้ พวกเขาตอบว่ามีใครบางคนเปลี่ยนวงจรไฟฟ้าใหม่ ตามด้วยเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น ทำให้สตีฟสั่งปิดเพลง พอเขารับสาย director ก็แจ้งงานว่างานยังไม่จบ อีกด้านดาน่ากำลังถูกตัวพ่อฆ่าด้วยอาวุธประจำตัว แต่ได้มาร์ตี้โผล่มาช่วยไว้ได้ทันเวลา พอมันลุกขึ้นมาได้ ดาน่าก็ฟาดมันตกน้ำแล้วพากันหนีออกมา หลังจากนั้นมาร์ตี้ก็พาเธอเข้ามาในหลุมหลบภัยแห่งหนึ่ง โดยมีแอนนาตามหลังมา พอเข้ามาได้มาร์ตี้ก็แก้แผงวงจรไฟฟ้า ส่วนดาน่าดึงส่วนล่างของจูดาที่ถูกมาร์ตี้หั่นเป็นชิ้น ไม่นานนักช่องลิฟต์ก็เปิดออก ทั้งคู่ก็ลงลิฟต์มา ก็เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ จนหยุดตรงที่แห่งหนึ่ง ดาน่าจึงเดินไปดูที่กระจกทันใดนั้น เห็นมนุษย์หมาป่ายังไม่ทันไรลิฟต์ก็ขยับต่อ พอมาหยุดอีกครั้ง ก็มีภูตผีโผล่มาจากหลังพวกเขา ลงมาอีกหน่อย มาร์ตี้ก็เห็นบาเลน่าเดตาตาหรือนักเต้นสาวที่มีใบหน้าเป็นฟัน ในขณะที่ดาน่าเห็นฟอร์นิกัส เจ้าแห่งการพันธนาการและความเจ็บปวด ยืนถือลูกบิดทรงกลม เธอเลยรู้ว่าพวกมันให้เลือกวิธีตายด้วยข้าวของในห้องใต้ดินทำให้เธอโกรธจนเหลืออดทันใดนั้น ในขณะที่แกรี่กำลังหาตัวทั้งคู่จนหัวปั่น สตีฟก็ห้ามให้คนอื่นไม่ให้ฆ่าผู้หญิงก่อน เพราะมันผิดลำดับของพิธีกรรม ส่วนเวนดี้เข้ามารายงานว่ากัญชามีฤทธิ์ต้านสารเคมี พอเห็นพวกเขาในลิฟต์จึงสั่งให้ยามพาตัวดาน่าออกมา แต่มือของจูดาจับขายามไว้ ทั้งคู่เลยผลักยามให้หัวฟาดผนังจนสลบและขโมยปืนหนีออกไป เมื่อพวกเขาอยู่ตรงทางเดิน The Director ก็ประกาศว่าพวกเขาไม่ควรทำแบบนี้ เพราะผลที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อสิ่งบรรพกาลทรงอำนาจ ซึ่งหลับไหลอยู่ใต้พิภพ พวกเขาจึงต้องเป็นเครื่องสังเวยเพื่อทำให้มันสงบลงทำให้ทั้งคู่วิ่งเข้าไปหลบในห้องตรงหน้าลิฟต์ตามด้วยพวกทหารที่กระหน่ำยิงพวกเขาอย่างไม่ปราณี พอดาน่าเห็นปุ่มกวาดล้าง เธอก็กดมันทำให้พวกทหารถูกเหล่าสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากลิฟต์สังหารโหดเหี้ยม แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้น เพราะมันยังทยอยออกมากันเรื่อยๆจนทหารชุดที่2ถูกจัดการจนหมด พวกมันเลยออกมาอาละวาดไล่ฆ่าพนักงานทุกคนที่อยู่ในนั้น จนบางคนถึงกับยิงตัวตาย โดยที่พวกแกรี่และสตีฟเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่บนจอภาพทันใดนั้น และแล้วพวกมันก็บุกมาถึงที่นี่ในขณะที่ดราก้อนแบทพังกระจกเข้ามาในห้องของมาร์ตี้กับดาน่าได้ทำให้พวกเขารีบหนีออกมาเห็นความวุ่นวายไปทั่ว สักพักดราก้อนแบทก็ฉกพนักงานคนหนึ่งทะลุกำแพงและบินออกไปที่อื่นต่อ พอทั้งคู่เห็นฝูงซอมบี้จึงหนีเข้าไปในช่องนั้น ส่วนมนุษย์หมาป่าตัวตลกนักฆ่าและยูนิคอร์นต่างเมามันในการฆ่าผู้คน โดยมีแอนนาออกมาจากลิฟต์ ในขณะที่แดเนียลถูกฝูงผีหุ่นไล่การุมทึ้งร่างกาย จนเขาตัดสินใจใช้ระเบิดพลีชีพตายไปพร้อมกับพวกมันทำให้สตีฟกระเด็นตามแรงระเบิด พอเขารู้สึกตัว เขาก็เจอเมอร์แมนสมใจและตายในอ้อมกอดของมัน เมื่อแกรี่เปิดทางหนีได้ เวนดี้ก็โดนหนวดปลาหมึกลากขึ้นไปข้างบน แกรี่จึงหนีลงมาคนเดียว แต่วิ่งไปให้ดาน่าเสียบท้อง ก่อนตายเขาเลยบอกว่าให้เธอฆ่ามาร์ตี้ พอมาร์ตี้มอบปืนให้ พวกเขาก็ลงมาชั้นล่างสุดและเห็นรูปภาพสลักบนแผ่นหินท่ามกลางวงแท่นบูชา ในขณะที่มาร์ตี้ตกใจที่เห็นข้างล่าง ดาน่าก็บอกว่าแผ่นหินมีจำนวนเท่ากับพวกเขา มาร์ตี้จึงรู้ว่าที่นี่เป็นที่บูชายัญ และพวกมันคงอยากเห็นพวกเขาทรมานด้วย The Director เลยผมอธิบายว่าพิธีกรรมนี้มีขึ้นทุกปีปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา โดยการสังเวยหนุ่มสาว 5 คนได้แก่หญิงมากๆ นักกีฬา นักวิชาการ ตัวตลก และสาวพรหมจารี ลำดับการฆ่าสลับกันได้ ตราบใดที่หญิงมากๆตายคนแรก และส่วนสาวพรหมจารีจะตายหรือไม่ก็ได้ พอดาน่าปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่ The Director ก็บอกว่าหาได้เท่านี้ ซึ่งหากพิธีกรรมไม่สำเร็จ The Ancient One จะออกมา เมื่อเกิดแผ่นดินไหว The Director ก็บอกว่าเหลือแค่ 8 นาทีก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ถ้ามาร์ตี้ไม่ตายโลกจะอวสานทำให้ดาน่าคิดจะยิงเขา มาร์ตี้จึงทำท่าผิดหวัง แต่ดาน่าบอกว่าเธอต้องช่วยโลก เมื่อมาร์ตี้แย่งปืนจาก The Director ได้ เขาก็ยิงมนุษย์หมาป่าจนมันหนีไป The Director เลยคิดจะฆ่าเขาโดยที่ไม่รู้ว่าบางอย่างเดินผ่านร่างของดาน่าที่บาดเจ็บจนขยับไม่ไหว นั่นคือแอนนาที่สับหัวของ The Director พอแอนนาดึงขวานไม่ออก มาร์ตี้จึงถีบทั้งคู่ตกลงไปข้างล่างด้วยกัน เมื่อแผ่นดินไหวอีกครั้ง มาร์ตี้จึงเข้าไปนั่งข้างดาน่าซึ่งรู้ตัวว่าไม่รอดแล้ว จึงขอโทษเขา ส่วนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะเขาทำให้โลกพินาศ ดาน่าเลยทิ้งท้ายว่าคงถึงเวลาให้สิ่งอื่นครองโลกแทนบ้าง พอแผ่นดินไหวอีกครั้ง ทั้งคู่ก็จับมือกัน นั่งรอท่ามกลางตัวอาคารที่ถล่มลงมา ทันใดนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Cabin in the Woods ส่วนใครอยากดูหนังแนว Cosmic Horror เรื่องอื่นเนี่ย ผมได้ให้ลิงก์เอาไว้ที่ช่อง description เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ